สวัสดีครับพบกับชิปปากแปรนะครับผมพบกับชิปปากแปรอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นวัน ที่สิบเจ็ดนะครับผม ตรงกับวัน อังคาร <laughs> อังคารที่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ เนาะ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบทั่วๆไปนะครับผมเราก็ นะ ก็รอลุงนะครับลุงก็มีภารกิจนะครับผมวันนี้เป็นวันเปิดเทอมใหม่ก็มีภารกิจไม่ว่าจะเป็น ส่งน้องไปโรงเรียนนะครับส่งน้องโอมไปโรงเรียนพาน้องมนไปโรงเรียนอะไรนะครับเปิดเทอมใหม่ลุงก็ยังไม่มานะครับแต่ตอนนี้เราก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ไม่รู้ว่าใครมานะครับผมเนาะ ว้าวนะครับโอ้ลุงเสือกับนูนิมาถึงแล้วนะครับผมนะ ลุงเสือกับนูนินะครับดำดำ นะครับผม นะลุงเสือป้าสาแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับผมอ่านะครับใครมั่งก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ โอ้นะครับมาถึงแล้วนะครับเนาะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมว่ายังไงครับผมโอ้สวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับผม
โอ้มาแต่เช้าอยู่เนาะ
ว่ายังไงครับผม
มาหาเห็ดครับ
มาเห็ดบ่ครับผมโอ้พุดอันเลยปลายูค่ามาแล้วเด้ครับ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปอยู่
อันอันพูดนะครับปลายูค่าปลาหุ่นนะครับเห็นมันหลายผมผมหมู่บ้านนี่ผมเห็นเขาเจ้าหาอยู่ครับเต็มอยู่คนนะ นะครับผมนะ
เบิดเล็กน้อยกินหยังบาท
ว้ายังมีอยู่
มา มามาหาเห็ดบ่ครับผม
นี่นะเอาไว้เฮือนน่ะ
ตอนแรกภาษาบอกว่าเอามาไงนะ
เขา บ่แม่นเขา
โอ้โอ้คน
เอามาแล้วยังมั่วอยู่
โอ้หนักไหมโอ้ยหนักหนัก
เดี๋ยวขากล้อง
โอ
โอ้ยหนัก
ไม่เอาเหรอ
้นะครับผม
ฮะ
ลงไหม
ขากล้องไม่เอาเหรอ
ลงไหมนี่
ขาตั้งกล้องใครอ่ะ
ใครอะของภาษา
ของภาษามั้ง
นะครับ นะครับลุงลุงเสือบอกว่ามาหาเห็ดว่าสันว่าคุณเด้ออันเลยปลามาแล้วนะครับภาษาคุณปลาคุณครับก็เจ้าหาเห็ดครับ
สิไปหาเห็ดอยู่
ครับผมโอ้วันที่มาหอดมาหยังว่าสันว่ามาหาเห็ดว่าสันว่า โอ้
พระเจ้าพายกับตาย
ผมไก่
ว่าสิลงหา
โอ้หมู่บ้านนี่ก็เจ้า มาหาหลายขึ้นยังนี่แม่ภาษา
ว่าเขาหาขายเนาะ
ป้าคุณ เออ
เบิ่งในห้าสิบบาทน่ะ
โลนึงเหรอ
บ่ฮอดโลแต่บ้วนเฮ็ดผมเท่านั้น
เดี๋ยวบอก
โอ
กินก็บ่ตัด
้
เป็นครับเป็น เป็น ไปเรียนมาบอก ฮะ
โอ้ เอามาหาเห็ดขึ้นไอ้ทุเรียนป่ะนี่
จังหวะ เอาให้น้ำมนต์แล้วป่ะ
โอ้
ลุงโทรมาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวใส่ข้างหน้าเด้อมันโอบ
เขาจะ
ฮ้อน
ฮะ
กลับเลยใช่ไหมนี่จะกลับ
โอบ
บอ
ไปบ้านเหรอ
สิเละ
ยังครับยัง
เอ้า ลุงจะกลับก่อน
บอผมมาก่ออิฐซะก่อน
เอา
เอา ไม่ยังบ้านี่
มันสิสุกก่อนได้ป่ะนี่
พากินเลยซื้อไหม
เอาไปโรงเรียน
อ๋อ
เออ
พระ
ไม่ในรถ
ตอนตอนบ่ายไปแล้ว
ก็ไม่ได้กินเหมือนเดิม
กินมาลุงกิม
เอามาใส่ถุงไว้ที่ก็ได้
พากินเลยลูกนี้ลุงกิมกลับก็ไปซื้อนั่น
เออ
ข้างวัดนั่นซื้อมาให้หลานใหม่
เออ
ลุงฟังคลิปนี้นะ
ก็ลุงกิมซื้อไหมตัว
ไม่ได้ผมโทรมาแล้ว
มันเละได้นี่นั่นมันเละ
ผมโทรมาแล้ว
เออ
เอารถเข้าเอารถไปส่งหลานเลย
ยิ่งโดนแดดยิ่งเละ
เออแห้งตึกแดดแห้งเละเดี๋ยวลุงกิมซื้อไหมอันนี้พากินรถ
อืมหากินเลยเดี๋ยวซื้อใหม่มา
เขาเลิกเรียนสี่ห้าโมงแล้ว
เออ เออ
ตอนนั้นเขาก็
จะได้กินของสด
ตอนนั้น
นะครับก็นะครับลุงเสือภาษาก็มาถึงแล้วนะครับผมลุงเสือก็จะมาทำงานก่ออิฐบล็อก เอามือนี่สิบ่ได้อันฉาบบ่นุ
น่าจะกลับด้วยหรือเปล่า
ฉาบบ่ สิบ่ได้ฉาบฮอนไส้บ่โอ้อันมันมีอันปูนฉาบอยู่แล้ว
ปูนฉาบสำเร็จอยู่
ปูนฉาบสำเร็จอยู่แล้ว
บรรยากาศตอนนี้นะคะ
แต่คิดว่าน่าจะไม่พอหรอก
ปูนฉาบห้าลูก เอ่อลืมลืมลืมคำนวณไปว่าอันนี้ฉาบเฉพาะห้องน้ำไม่ได้ฉาบตรงนี้
ไปธุระอยู่ โอ้ พอโล่งแล้วนะคะมีที่ ทำกินแล้วนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวป้าแตนเราก็พร้อมเรียบร้อย
มันสิออกแบบเด้อ
นี่ครับผม ออกแบบว่า
มันสิออกแบบ
อืมเอาเอาว่าดูเอา
วิศวะหรือวิศวะ
นี่ครับผมวิศวกะนะครับผม
นี่
วิศวกะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนายซื้อมาให้ทุเรียนนะขอทอนฮุกทอนหนึ่งเวลาเดกล่องไปหา
เออ เออ
นี่นึกถึงตอนคนแรกเลย
สิสิมาให้เขามีอารมณ์รวมตลอดมันก็บ่แม่นเด้ย
เออ
อ้าวศิลปิน
เออ
บางเทื่อไม่เมื่อยเนาะ
ไม่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยไง
ให้สิร้อง
ขอท่อนหนึ่ง
เออ
ตอนนี้กำลังใส่สมองอยู่กำลังสิออกแบบ
ออกแบบอะไร
โอ้กำลังเอาวิศวกะนะครับผมนะ
คิดการใหญ่แล้ว
บ่านุกำลังจะออก
พอพอมาหาเฮ็ดลูกก็สิมาเป็นวิศวกะนะครับผม
คิดการใหญ่แล้ว จะยึด จะยึด
ผมต้องกอมาอีก
ยึดอะไรของป้าเนาะ
ทำเป็นเป็นซิงนะ
อืม
ซิงแบบฝรั่งนะ
อ๋อทำซิงค์ด้วยตรงนี้
โอ้ทำซิงฝรั่ง
อืม
บอซาคือบอสมือขึ้นเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นก็เว้าอยู่เมื่อคืน
โอ้ทำซิงแบบ
อืม
เมื่อคืนนี้ก็พูดกันอยู่
ฝรั่ง
เป็นยังไงสิ่งแบบฝรั่งอ่ะ
ล้างถ้วยล้างจาน
ซิงแบบฝรั่งเขาก็ คันซิงแบบไทยก็ นี่นะ
<laughs> โอ้มันก็กล้าเล่นเนาะ
มันคนละอย่าง อันนั้นมัน
<laughs> อ่า
มันมันจะได้เจออันนั้นเขาไวๆปะ
อันนั้น
เออ
ซิงแบบฝรั่งเขาเต้นเขาเต้นยกมืออย่าง
มันมวนนะฮะ
เออ
เดียวมันบอกเออเออไทยเออแหละแต่มึงยันไปแล้ว
เออ <laughs>
สาไปเบิดแล้วนะมึงนะข้างๆนะ
โอ้เป็นจังสั้น
เอาไป
เออ
โอ
ใส่ละ
เอาไป้ใส่กลับไป
เอาไปปัวบ่
บัก
เอาไปปัว
บักอยู่ข้างๆกันมึงบ่ระวังมึงกะ
เออ
นั่นล่ะตามนั้น
<laughs> ตัวเปิดว่าท่านเหรอ
อืม
โอ้ อันนี้อันนี้สายล่อสายล่อ
ภาษาถึงกับหัวเราะไม่ได้นะทุกท่าน
สายล่อ
ครับผมบรรยากาศนะครับ
ครับผมเอาเป็นยังไงครับบรรยากาศนอนเมื่อคืนนี้ครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าบอกใครเซียว
เดี๋ยวจะฟ้าเว้า
อืม
บอกไป
จากคลิปนี้ก็
อืม
อย่าบอกใครเซียว
ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
เป็นยังไงครับนอนเมื่อคืนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าครับผม
โอ้ยพี่น้องเออไม่คิดไม่ฝันเลยเมื่อคืน
เออ
เออ
เอากีตาร์ถือไว้นะ
ฮะเอาเอาว่าอย่างไรเนาะ
กีตาร์กีตาร์
ไม่คิดไม่ฝันแล้วมัน
กีตาร์
ไม่คิดไม่ฝันเลยเออสุดท้ายนะครับ
เป็นยังไง ฮะ เออ
อย่าว่าถึงเรื่องสีลงเรือเด้อ
เดี๋ยว
ไม่นึกและก็ไม่ฝันนะคะ
เออสุด
ครับผม
กุดไนท์
สุดท้าย
เพราะไม่ได้นอน
หลับอย่างเดียว
กินข้าวเย็นยังครับ
โอ้ข้าวเย็นกินตั้งแต่เมื่อวานครับ
ครับวันนี้กินยัง
อืมวันนี้ยังว่าจะกินข้าวอุ่นข้าวร้อนอยู่
มาเข่าที่หาภาษาสิได้กินจักโมงนี่
เอ้ยตาย ก็
นั่นน้ำติดเขา
แมนเอา
ครับผม
กินเลย เดี๋ยวค่อยนึ่งใหม่
โอ
ครับขอบพระคุณครับ
้ มา
พอดีผมเอาเข้า
ภาษา
ปลากระแตง
มา
เตรียมมา
ปลากระแตง
ก็เลย
แล้ว
ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ค่อยลืมมา
ก็ลืมแล้วนะครับผมเพราะลุงจิมมี่นี่แหละนี่
อย่างเงี้ยปะเนี่ย
ลืมก็ไม่เป็นไรข้าวเราเอามา
เออ
คือเป็นยังนี่กินไม่
อยู่
นะ
กวดนี่
ปลาข้าว
เออเพิ่นบอกให้
ถือไม่กลัวให้ยังบ่เนี่ย
คาบแรกเรา
เออเพิ่นบอกว่าให้ถือไม่กวาดโอ้โหไม่กวาดก็มาตรฐานเลยพี่น้อง
จัก ไม่
สุดยอดเลย และแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาสรุปแล้วมือขึ้นนี่เป็นยังไง
งานเข้า
สรุปแล้วมือขึ้นเป็นยังไงมือขึ้นเนี่ย
ลืมมาข้าว
โอ
แต่สำคัญที่สุดมีการมุดมุ้งเกิดขึ้นเมื่อคืน
้
ใครมุนมุง
นี้
เฮ้ยไผ่มุดวงเจ้า
โอ้ โห
เฮ้ยเจ้า
ไผ่
เออ
เอาพอได้ไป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 
ตื่นมามื่นเช้ามาเบิ่งป้าโต
เอา
ยังดีนะเราไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนนะ
เอา
อ่าดีนะ
เออ เออ
ดี
ยังซิ่ง
ยังดี
นะ
อยู่
นะเนี่ย
ผ่านแต่มือผู้หญิง
ยังซิ่งอยู่ ยังซิ่งอยู่ยังไม่เคยผ่านมือชาย
เออยังไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนเออแต่สิ่งสำคัญที่สุดในบ้านนี่
เออ เออ เออ
เอา
มา
สำคัญที่สุด
นอนหลับยามใดบ่ฮู้เพราะว่าไลฟ์สดไลฟ์อะไรมาฮอดประมาณตีหนึ่ง
เออ
ตีสองตีหนึ่งกว่ากว่าจะเลี้ยวตีสอง
เออ เออ
หลับเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ตื่นมาแว่นตายังคาหน่วยตาอยู่อ้าวว่ะ
ผู้ใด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 มุดมุง
ฮะ
เออไขมนมง
เออ
ยุ่งพี่น้อง
ยุ่งโอ้ยเนาะ
ตื่นมาแล้วมีแต่ตุ่มคือคันแล้ว
โอ
น้องยุง
มันเลี้ยวไปข้างๆรถโอ้ย
้ยนึกว่าผู้ใดมุกมุ่ง
อุตส่าห์กางมุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
อ่า จิกหูจิกหางอีกไม่เข้า
โอ้ยมันเข้าเบิดแล้วมัน
น้องยุง
แต่ตื่นมาเห็นโอ้
มุนเข้า
อืม
ย ยังดีที่ไม่เคยผ่านมือชายถ้างั้นซวยจากสิ
อื
อืม
ว่าอย่างไรเลยพี่น้องเลย
ม
ขนาดตื่นแต่เช้าเลยนะนี่ตื่นมาก่อนหมู่เลยตื่นมาผัด
อย่าบอก อย่าบอกใครเลย
สวัสดีครับอยู่กับหมวดพื้น
<laughs>
หมวดพื้นตื่นก่อนหมู่อีก
เออ
โอ้โหสุดยอดอันนี้ก็เป็นบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมแนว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 
ประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยว
ฮึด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 
แนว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 เอ้าเอ้าเอ้า
เป็น
อะไรแม่
ตะดึงตะดึง
ไปละ
เพลงนะ
ตะดึงตึงโซตึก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 เอาเสียงกีตาร์ก็มาเว้ยโอ้
แต่แนวไปใส่เขาจะกองมาแล้วไหม
เอาคอยจักขอขอลายพินจักจวดจักจักจักลายดู
เอา เอาจะ
เอาเสียงมโหตีบรรเลง
อืม
ตึกตึกตุ๊ตึกตึกตุ๊
เอามาดิแม่
โอ้ตึกโต๊ะก็มาครับ
โง่โต๊ะก็มา
ก็สิถอยไปใส่ก่อนว่าเดี๋ยวนี้นะ
ลงบอลลงศูนย์นี่แหละก็บ่ไปได้เดี๋ยวนี้นั่นแต่
เออ
อืม
เดี๋ยวตัวพินก็ได้
แนว
ไปบัดนี้
จบเลยวันนี้ก็พอดีเอา
เกาแต๊ดเตาแก๊ส
เอาเครื่องปั่นไฟมา
โอ้
เออ
ใส่
เออ
ไหนเครื่องปั่นไฟ
โอ้ยปั่นไหนต้องต้องหมุนติ้วก่อนนะถ้าไม่หมุนติ้วนี่
ปาด พี่น้อง
มันไม่มีสิทธิ์ติดนะ
อะไรเครื่องปั่นไฟบะเนี่ย
โอเคครับทุกท่าน
เออเครื่องปั่นไฟนี่
คลิปนี้ของ
อะไรคือเครื่องปั่นไฟ
นี่หอดเครื่องทำน้ำอุ่น
ช่องไอเดียชาแนล
ว้าว
<laughs>
นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อ
โอ
เออ
ไปครับสวัสดีครับ
มัน้ต้องปั่นก่อนนะถ้าไม่ปั่นไม่ติดนะมันต้องปั่นตับคุณ
อันนี้ก็เครื่องทำน้ำอุ่น
สนุกสนานกันนะทุกท่าน
แม่งครับ
อันนี้ตัวละกี่พันครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
เดี๋ยวนะ ข่าวของมันในมันมันหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ
เอ๊ะกินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
ครับผมครับผม
ในน้ำ
น้ำกันหามา
ในแล้วใน